สื่อสารเข้าใจเดี๋ยววันนี้นะไม่ต้องถามหาใบฟ้าเอาชุดนี้ไปชุดฟันล่างไปก่อนเดี๋ยววันพุธเดี๋ยวให้บนล่างเพราะว่า กว่าหวยจะออกนะครับเป็นอาทิตย์นะเพราะฉะนั้นไอ้ที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือล่างหาซื้อลอตเตอรี่ แล้วถึงมันอันเข้าลอตเตอรี่มันก็เป็นล่างเข้าไปซื้ออันนั้นอีกมันก็จะได้สองเด้งอันบนค่อยว่าไปทีละสเต็ปเนาะ สรุปแล้วชัดเจนเนาะโอเคชัด ฮานอยออกแล้วลงไปจะสี่โมง นะครับโดนโดนแบนอาจจะไม่เห็น นะครับ ก็ให้ก้าวไป รัฐบาลก็ไล่สดไปแล้วแต่ลงหรือยังถามว่าลงอยู่ในห้องไลน์ นะครับ แต่ในห้องนี้เดี๋ยวก็สิให้นี่แหละไล่สดเดี๋ยวไปทีละอย่างออกวันที่สิบหกเนาะวันที่สิบแปด วันจันทร์หรือวันที่ยี่สิบอาจารย์ก็มาให้ตัวเด่นไป ส่วนสามหางมีศูนย์มีสามมีสี่และก็มาให้ตัวเด่นไปสองตัวล่าสุดเป็นตัวไหนใคร เดี๋ยวเดี๋ยวสิได้เท่าความให้และก็บอกว่าล่างตัวไหน นายอาจารย์ให้ไปตัวไหนมั่งครั้งก่อน และครั้งแรกไลฟ์สดไปสามตัวและล่าสุดเดี๋ยวจะดูว่า เอฟ ซี ที่ติดตามจริงๆนั้นนะ มีใครบ้างเดี๋ยวจะมาเทียบเคียงเดี๋ยวใส่เบื้องลอตเตอรี่เลยก็ได้เนี่ยยุ่นี่แล้ว คันเพื่อว่า เออป้าปึกอ่าโอ้ยปึกเนาะเออกันเห็นตัวเลขแล้วเนี่ยจะสิจักสว่าจังไดฮะ เออ งวดนั้นหนูซื้อเออแสดงไว้เป็น เอฟ ซี อาจารย์อยู่ตอนนี้คุณสอนในปีนั้นหนูถูกกับอาจารย์เก้าห้า ถูกจากบาทอะไร แสดงเป็น เอฟ ซี ติดตามอาจารย์มามาโดน แล้วบ่นเอาไว้ทีหลังอะล่าง ไปตามนี่เลยเพื่อมาตรงปึกดอก มันก็อยู่ในศูนย์ในสามในสี่ถูกไหม ถูกไหม เออ นี่แหละนี่คือชุดเน้นอ่ะจัดเอาพี่น้องนี่ล่างก็มีแค่นี้แหละ เดี๋ยวบนเอาไว้ที่หลัง ในวันพุธเดี๋ยวจะให้ชุดใบฟ้าแต่อันนี้สิได้เฮหู แคปไว้เด้อ แต่ในห้องในไลน์บางห้องอาจารย์ยังไม่ให้อาจารย์ให้เฉพาะห้องไลน์ที่มีการซื้อสินค้ากับอาจารย์อยู่สองห้องคือห้องออกก่อนพลังเลขนำโชคด้วยชุดนี้ นะครับเพราะนั้นฟันล่างตัวนี้ล่างก็คือลอตเตอรี่ได้อพี่น้อง เขียนยัง นะครับอันนี้คือแนวทาง สลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันจันทร์ที่ หนึ่งเมษายนหกเจ็ดเด้อพี่น้องซื้อลอตเตอรี่ต้องมีตัวนี้นะประมาณนี้ ลอตเตอรี่นะพี่น้องราคาเป็นบนมันซื้อบ่ได้ตังค์เพราะว่าเคยซื้อบนถูกสามตัวรางวัลที่หนึ่งมันบ่ได้ นี่เห็นบ่ ยันสว่าปึกนี่ชุดละห้าใบเลยนะซื้อไปไปก้อนแล้วดิ เออ เห็นเอาลอกกันบ้านเอา คือไปเห็นล่ะคือมั่ว เอาลอกกันบ้านนั่น เอาคือมือคือบัง ใส่ละ เอาลอกกันบ้าน ลางหนึ่งว่ามีหลักร้อยดอกพี่น้องมีซอยสองตัว อันนี้ลอกกันบ้าน สำหรับผู้ว่ามองออกจริงๆก็มองออกตั้งแต่อาจารย์พูดครั้งแรกนั่นแหละตั้งแต่ตัวเด่นสามตัวแรกตั้งแต่หลังหวยออกนั่นแหละ มันก็อยู่ในตัวมันนี่แหละวินให้อ่ะเออนะครับประมาณนี้ อันนี้ลอกกันบ้าน นะก็คือลางเด้อ บัดทีนี้มันก็เหลือบนคือสิมองออกตัวบน บนก็สิมัน ก็ต้องลอกอะไรดอกแต่สิมองออกหลักหน่วยกับตัวเดียวกันนี่แหละ เนาะ ลอกกันบ้าน มักแนวนี้แหละพวกเจ้าปักลอกกันบ้าน อันนี้คือลางเด้อพี่น้องแต่ไปกันบนเขาซื้อลอตเตอรี่แล้วก็คือลางแล้วก็ไปกันบนเบื้องนี้ก็เป็นลางอยู่แล้วถูกปะ แต่ไปกันแล้วนั่นบนเดี๋ยวอันบนเนี่ยว่าท่านสำคัญเพราะ มันเป็นบนเขาท่านได้เปิดมองมองเซเว่นเขาก็สิเปิดแล้วล่ะแต่วันพุธ วันที่ยี่สิบเจ็ดเดี๋ยวสิมาให้เต็มของใบฟ้าบนลางเลยเออ มันคืออาจารย์มาอีหลีล่ะมันคือคือกันเพราะคนทำคนเดียวกันไหมเจ้าของคนทำคนเดียวกันเนาะมันก็คือตัวนั้นนั้นเอาเอาจากใจนี่เอาการบ้านลอกการบ้านลอกข้อสอบไปเลยเอาชั่ว ประมาณนี้นะครับอ่าลอกการบ้าน อาจารย์เล่นยังไงก็ได้จังสันแต่งวดที่แล้วอาจารย์เล่นไปแปดเจ็ดเยอะแยะแต่มันบ่ได้เพราะไม่ได้กลับลอตเตอรี่แต่ไอ้เซเว่นเขากลับได้เพราะ คันที่เขามากลับตัวนี้มันใบละหนึ่งร้อยมันไม่คุ้ม ใบละหนึ่งร้อยรางวัลละสองพันไปขึ้นเงินในพันกว่าบาทอันนั้นร้อยหนึ่งมันได้จักบาทพี่น้องเป็นหมื่นเนี่ยก็เลย เราออกอากาศบ่ได้เข้าใจเนาะเออ กับว่าสนับสนุนให้ไปไปกลับดอก <laughs> มันได้หน่อยเอาตามตรงเป๊ะก่อนเพื่อได้กลับก็ได้ผู้ได้เงินหลาย เนาะ อ่าก็สนับสนุนเสริมแนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับช่วยราชเสริมรัฐรัฐเนอะก็คือลอตเตอรี่ก็คือล่างนี่แหละ นี่ลอกข้อสอบลอกกันบ้านสำหรับผู้สิว่าเจ้าของปึกก็เลยคือสิบ่ปึกน้องๆเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่โชคแต่ดวงของแต่ละบุคคลเพราะหวยออกวันพระเด้อพี่น้องวันจันทร์วันพระนะวันโกนวันพระกับ ทำบุญสิบาท เอาตัวมือมือว่านขึ้นที่วันพระอยู่ดอก นะ โอเคนะ คงจะพบคงจะเห็นเหมือนแหละเนาะ นะครับเดี๋ยววันพุธ นะชุดใบฟ้า ชุดเต็ม และนี่ก็ซ้ำใบฟ้าแหละเป็นส่วนหนึ่งของใบฟ้าเพราะใบฟ้าจะมีสองแถวเด่นหนึ่งแถว แถวล่างข้างล่างแถวบนคือบน นะครับตัวนี้เด่นตัวอาจารย์ก็ไปไว้บนน้ำเพราะว่า ตัวเด่นนะพอ พอเพิ่นเอาไปตัดลิ้นเนี่ยมันถูก นะครับประมาณนี้ คุณดาวเรืองแสงอะไรอายุคืออะไร อย่างที่เอาเอาอายุไปซื้อเรียกว่า คืออะไรโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่นะโอนเงินมาแล้ว
พัน
ตั้งแต่วันเสาร์นะ
หนึ่งพัน
นะครับน่าจะเป็นค่าอันนี้
สอง พันสองร้อยยี่สิบห้า
ก็ทักไลน์ไปเด้อ
บวกกับสี่ร้อย
นะครับไลน์แอดนะนะครับแจ้งชื่อที่อยู่ในการจัดส่ง
สิบที่เป็นบวก ได้
เบอร์โทรผู้รับ นะส่งหลักฐานการโอน